เอาอยู่เอาอยู่หลุดแน่หลุดแน่นี่เป็นสองคำที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งคุณชูวิทย์เนี่ยไปรับทราบข้อมูลสำคัญบอกว่าคุยกับบิ๊กโจ๊กคดีตู้ห่าวเอาอยู่เอาอยู่แต่ได้รับเสียงกระซิบมาจากอัยการระดับอาวุโสครับบอกว่าหลุดแน่หลุดแน่ก็เลยทำให้วันนี้ชูวิทย์บุกไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับอยากให้สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยมาร่วมทำคดีกับพนักงานสอบสวนเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะตำรวจไม่แจ้งข้อหาฟอกเงินครับ ชูวิทย์งงมากเลย ข้อหาฟอกเงินเนี่ยมันมีอำนาจทางกฎหมายแล้วก็รายละเอียดของข้อกฎหมายเนี่ยเยอะเยอะมากๆซึ่งจะเอามาจัดการกับตู้ห่าวไม่ให้หลุดออกไปได้แต่ตำรวจไม่แจ้งครับส่วนใหญ่ที่ตู้ห่าวโดน 3-4 คดีนะครับจะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด ทีนี้ ชูวิทย์บอกว่าตอนนี้คดีมันอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ยสืบเก่งแต่ชูวิทย์เป็นห่วงว่าการทำสำนวนเนี่ยมันจะละเอียดมันจะรอบคอบมันจะรัดกุมขนาดไหนดีไม่ดีอาจจะหลุดตั้งแต่ชั้นอัยการก็ได้ หรือไปถึงศาลกลัวเหมือนอะไรฮะกลัวจะเหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญที่สู้กันไปสู้กันมาก็เป็นคดีเกี่ยวกับทุนจีนสีเทานี่แหละคุณผู้ชมครับพอถึงศาลฎีกายกฟ้อง ชูวิทย์ก็เลยถามว่าคดีของนายตู้ห่าวเนี่ย จะรอดคุกหรือไม่เพราะฉะนั้นชูวิทย์ก็เลยไม่รอไง ไม่รอให้ตำรวจทำงานเสร็จเพื่อความรอบคอบเนี่ยวันนี้บุกไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดและโอ้โหชิงไหวชิงพริบไม่ส่ง ยื่นข้อมูลให้กับตัวแทนต้องการพบกับอัยการสูงสุดตัวเป็นๆเท่านั้นนะครับโดยบอกว่าเราไปพิจารณาดูซิว่าแบบนี้มันจะเข้าข่ายเป็นคดี นอกราชอาณาจักรได้หรือไม่ที่อัยการสูงสุดจะมีอำนาจเข้ามาร่วมทำเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการเอายาเสพติดจากต่างประเทศเข้ามามีการเชื่อมไหวผลประโยชน์ระหว่างในประเทศกับต่างประเทศแต่อัยการสูงสุดก็บอกว่าจะไปพิจารณาก่อนนะครับก็แสดงให้เห็นว่าครั้งนี้ชูวิทย์ ถ้าพูดกันตรง คือแกคงไม่บอกให้มันเสียบรรยากาศว่าแกไม่ไว้ใจตำรวจแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการที่ชูวิทย์วิ่งเข้าหาอัยการสูงสุดเนี่ยนะต้องการให้มันเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็แสดงว่าชูวิทย์ไม่ไว้ใจบิ๊กโจ๊กเหรอ ถูกไหมฮะ ก็คุณชูวิทย์ก็บอกว่าคุยกับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็บอกเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ แล้วทำไมไม่เชื่อ แล้วไปคุยกับใครที่บอกว่าเป็นอัยการอาวุโสบอกว่าหลุดแน่หลุดแน่หลุดแน่นี่ขนาด บิ๊กโจ๊กบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วบอก3สัปดาห์ใช่ไหมปิดสำนวนคดีมาถึงอาทิตย์นี้ก็เหลืออีกแค่2สัปดาห์บอกว่าคดีมีความคืบหน้า 90% แล้ว แล้วทำไมชูวิทย์ถึงไม่เชื่อผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากชูวิทย์ต้องการให้ดำเนินคดีฐานฟอกเงิน แต่ตำรวจไม่ทำทำไม คุณผู้ชมคิดว่าทำไมตำรวจถึงไม่แจ้งข้อหาฟอกเงินหลักฐานไปไม่ถึง หรือมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเจอตอหรือเปล่าที่สังคมไทยถามแล้วจะสาวไปถึงตัวผู้บงการใหญ่ได้หรือไม่วันนี้ชูวิทย์ขยับอีกก้าวหนึ่งกดดันจี้เข้าไปแสดงว่าชูวิทย์เคยเรียกร้องตำรวจแล้วตำรวจไม่ดำเนินคดีให้นะครับฟอกเงิน ทำไมตำรวจไม่ทำคดีฟอกเงินคุณผู้ชมครับ สุดท้ายจะหลุดหรือเปล่าสุดท้ายจะมวยล้มต้มคนดูอีกหรือไม่คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคลคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ